กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ คลิปนี้มาดู ซานี่ sy215c ครับ คันนี้ ผู้ควบคุมก็จะเป็นป๋าเจ๊าะแล้วครับ ป๋าเจ๊าะนี่ก็ จะรับหน้าที่ ตักดินครับ ขึ้นคัน นี่ครับล้วงเอาชั้นดินแห้งนะครับ นี่ก็ต้องถอยกัน ถึง3รอบ4รอบแล้วครับ กว่าจะถึงฝั่ง ถ้าถอยใกล้นี่ ดินไม่พอครับ เนื่องจาก คันนี้มีการขยายออกไปอีก จากหลังคันเดิมนะครับ ดูเพลินเลยครับ สำหรับคันนี้ ปรมาจารย์ของเรา ยืนถอยดินสบายๆแล้วครับป๋าเจ๊าะ ถอยไปไว้ ด้านหลังก็จะเป็นหนุ่มเบียร์นะครับมองเห็นอยู่ไกลๆหนุ่มเบียร์ก็ส่งต่อเข้าฝั่งไปอีกรอบหนึ่งครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองแคครับ ตำบลทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณ บ่อนี้ก็ เนื้อที่71ไร่ครับ กับระดับความลึกจากพื้นดินเดิม 1.8 เมตรครับ 1.80 เมตรนะครับหรือว่า1เมตร80ครับ เกือบจะ 10,000 ชั่วโมงครับ น่าจะ 8-9 พันแล้วครับ เจ้าซานี่คันนี้ ว่างงานน้อยมากครับตั้งแต่ออกมา อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลครับ ระยะเวลาก็ ปีที่3จะเข้าปีที่4แล้วครับ ทำงานแทบจะไม่ได้พักเลยครับ เจ้าซานี่ NY 2154คันนี้ นี่วันหยุดวันพักนี่ นับได้เลยครับ ถ้าไม่เทศกาลก็ น่าจะไม่ได้หยุดแล้วครับสำหรับเจ้าซานี่คันนี้ทำงานหนักมากครับ นี่แหละครับ มาครับ พาไปดูฝั่งของนมเบียร์ เอานมเบียร์ ไม้แคะมุงกีครับ ของมันต้องมีครับ เนื่องจาก ดินเหนียวครับติดมุงกี ยิ่งผสมโคลนเละๆนี่ โอ้สุดยอดเลยครับ ตักไม่กี่ตักก็ต้องเซาะออกแล้วครับ เอาจุดนี้2คันครับ สำหรับซานี่ ส่วน SY 2154อีกคันนึงครับ ก็จะนี่แหละครับ อยู่ด้านบน วันนี้ยังไม่ได้ลงทำงานครับ เป็นทางฝั่งของป๋าตะวัน เปลี่ยนเฟืองสปอเก็ตครับ เนื่องจาก เดินในโคลนแล้ว มีอาการลูดครับ นี่ก็ขับเองซ่อมเองไปครับ สำหรับป๋าตะวัน เดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่ครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ